สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำปลาร้านี่เนาะ น้ำปลาร้า ปลาทองคำค่ะ อร่อยจริงๆเลย อันดับแรกนะคะแพทก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าปลาทองคำนี่แหละลงไป
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่กระชายนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทู อันนี้แล้วแต่นะสูตรใครสูตรใคร ก็ใส่มั่วๆไปของที่มีอ่ะ เสร็จแล้วก็เอาผัก พอเราได้น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้าน่ะมัน ที่ต้มไปกับปลาทูเนาะ ปลาร้ามันแทบจะไม่ต้องปรุงเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาปรุงมาแล้วอะค่ะ อร่อยมากเลยนะจะบอกให้
ใช่
ปรุงมาแล้วแล้วเราก็ พักน้ำนะคะ พักน้ำให้มัน แบบเย็นอะพักน้ำที่เราต้มอะน้ำปลาร้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็
แต่เราไม่ได้ใช้
มาคลุกใส่ <laughs> คลุกใส่กับขนมจีนนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสนิดนึง ใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าตัวนี้เขาปรุงมาแล้วอะแล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง แล้วก็พริกป่นง่ายๆเลยกินง่ายๆแบบนี้ แล้วก็จะได้แบบนี้ผักก็หาใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ของแพทก็จะมีผักกระถิน ผักกระถินรอบบ้านเลย ผักกระถินแล้วก็ ผักชีใบเลื่อย นวายอย่าบังแม่ดิ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็
แล้วก็มะนาว
ผักไอใบ อะไรนะ ใบแมงลักอะ่ะ นี่
แล้วก็มะนาวนะคะ
แล้วก็ต้นหอมนะคะ ผักที่มีรอบบ้านล่ะเพื่อนๆมีผักอะไรก็เก็บมาใส่ให้หมด แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้อร่อยมากเลยจะบอกให้ เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยมันถูกปรุงมาแล้วอ่ะ เราปรุงนิดหน่อยก็อร่อยแล้วอ่ะ
แล้วก็จะใส่มะนาวด้วยนะคะ
บอกเลยว่าแซ่บ
แล้วก็จะใส่มะนาวด้วยนะคะ
แซ่บเด้อ แม่ไม่ใส่ค่ะ แม่ไม่อยากใส่ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ
แต่ถ้าอยากใส่ก็ใส่ไปเลยนะคะ แต่ต้องใส่ปลาด้วย
อยากลองทำรีวิวการกินดูอะ เวลาเห็นเขาทำในคลิปแล้วมันแบบว่า มันทำไมอยากกินอยากกินน้ำเขาเนาะ
เปรี้ยว
งามเขา เห็นรีวิวกินนะ เพื่อนๆอยากกินด้วยไหม เวลาเราไปดูคลิปคนอื่นแล้วแม่ง แบบโคตรอยากอะ เห็นเขากินน่ากินดีอะทำรีวิวกินมั้ง ตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
เปรี้ยว
อร่อย
เปรี้ยวอ่ะ
ปลาร้าเนี่ยคือใส่ผงชูรสเพิ่มไปแค่นิดเดียวอ่ะเพราะว่ามันถูกปรุงมาแล้วอะค่ะ นัวอร่อยมากเลย เมื่อกี้มีลูกค้าเดินผ่านมาก็เลยให้ชิมด้วยบอกอร่อย เพื่อนข้างบ้านนี่แหละ ลองทำดูนะคะ ต้มน้ำปลาร้า แล้วก็ แต่ปลาร้านี่มันถูกต้มมาแล้วนะพอดีแบบจะใส่ปลาทูด้วยค่ะก็เลย ต้องต้มปลาทูใส่ไปด้วย มันก็นัวอีกแบบนึงเนาะ
หนูใส่
ขนมจีนนี่เกือบครึ่งโลอะ หมดไหม ยาไอลิง <laughs>
<laughs>
แซ่บนัวต่อ ปลา
อะไร
ใครชอบผักเยอะๆก็ใส่ไปนะ เก็บผักตามบ้านแหละใส่ไปได้เลย แต่เนี่ยชอบแบบเนี้ย